สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Pet Lover by Jerhigh กับจันจี และก็ลูกสุนัข Golden Retriever นะคะ ซึ่งเห็นข้างหลังแบบนี้จันจีไม่ได้พาทุกคนมาที่สนามประกวด แต่จันจีพาทุกคนมาที่ Bangkok Dog Cafe นะคะ เป็นคาเฟ่สุนัข ซึ่งที่นี่ไม่ใช่เป็นแค่คาเฟ่อย่างเดียวนะ เขาเป็นฟาร์มด้วย คาเฟ่กับฟาร์มมันจะอยู่ด้วยกันได้อย่างไรอะเดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าที่นี่จะเป็นอย่างไรบ้าง ไปดูกันเลย น่ารัก เอากลับบ้าน และตอนนี้นะคะจันจิก็อยู่กับคุณไอวี่นะคะ เจ้าของ Bangkok Dog Cafe นั่นเองค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เห็นโกลเด้นเยอะขนาดนี้แล้วต้องพูดถึงเขาหน่อย เพราะว่าวอลแวร์จันจิกับ Jerhigh strict เหลือเกินอะ <laughs> คือมาได้ยังไงโกลเด้นทำไมมันมีมากมายขนาดนี้
คือจริงๆเป็นฟาร์มโกลเด้นอยู่แล้วค่ะ ตัวไอวี่เองเป็น breeder ของ Golden Retriever อยู่แล้ว ก็คือทำเป็นประกวดโดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แอบอ่านข้อมูลมาว่าเพราะว่ามีเยอะมากทะล้นทะลักก็เลยคิดว่าเดี๋ยวน้องเหงาก็เลย่
ใช
ให้ที่นี่เป็นที่ที่ให้เขาได้สนุกสนานได้พบปะผู้คน
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่ะพูดถึงที่นี่ดีกว่าว่าคอนเซปต์ของที่นี่มันคืออะไรคะ
คอนเซปต์ของเราคืออยากให้หมาทุกตัวในคาเฟ่อะค่ะ เป็นหมาที่เป็นเกรดประกวด หรือว่าเกรดมาตรฐานเกรดสวยอย่างเงี้ยค่ะ
เมื่อกี้แอบไปเล่นกับลูกหมาของเขา สบายใจสามารถซื้อไปแล้วก็คือประกวด
<laughs> ใช่ ใช่ค่ะ
เอาไปประกวดได้เลย
ใช่ค่ะ ถ้าเป็นรับของที่ฟาร์มไปอะค่ะ ก็จะมี handler แนะนำให้ด้วย ลงประกวดได้เลย
แต่ว่าถ้าใครที่แบบเอ้ยอยากเลี้ยงโกลเด้นแต่ไม่มีพื้นที่ก็สามารถ
ใช
เอาโอกาสนี้นี่แหละมาอยู่ที่นี่แล้วการตกแต่งที่นี่ก็จะเป็น
่ ใช่ค่ะ
feel แบบ tropical ให้เข้ากับสีขนของเขาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือเป็น inspiration มาเลย จากสีขนของโกลเด้นเป็นแบบสไตล์ที่เราตกแต่งร้านอย่างเงี้ยค่ะ
คือที่อ่านข้อมูลไปบอกว่ามีเยอะแต่ปล่อยมาแค่นี้เองเหรอคะ มันจะมากมายขนาดไหนอะ
<laughs> ตั้งหลักดีๆ
จันจี ตั้งหลักดีๆเหรอ ขอเสื้อเกราะด้วย มีแค่นี้เองเหรอคะ จริงๆรับไหวค่ะ
เดี๋ยวจะมีตัวเล็กๆมาอีกรอบหนึ่ง
โอ้เหยียบเท้าใคร แต่ไม่ต้องกลัวนะคะ ถ้าสมมุติแบบว่ากลัวสุนัขชน กลัวล้มอะไรอย่างงี้ก็จะมีพี่ๆที่คอยมาช่วยดูแลเนอะ
ใช่ค่ะมี staff คอยอยู่ด้วยตลอด
มีสตาฟ โอ้ยโอ้ยช่วยด้วย
ตั้งหลัก
เอาเราออกไปกินข้าวก่อนสักมื้อหนึ่งค่อยเอาออกมาเล่นใหม่ ก็แนะนำใครนะคะที่มาที่นี่ กินข้าวตรงนี้ให้เต็มที่เพิ่มพลังก่อนแล้วค่อยมาเล่นกับเขานะคะ เพราะ
ใช่
เขาพร้อมมากๆที่จะเล่นกับพวกเราค่ะสำหรับใครที่มาที่นี่มีค่าบริการยังไงบ้างคะ
ค่ะก็คือค่าบริการ 199 บาทค่ะแล้วก็มีอาหารน้ำถ้าสมมติว่าลูกค้าเข้ามาเล่นจนเหนื่อยแล้วก็สามารถที่จะออกไปแล้วก็ซื้ออาหารและน้ำได้ค่ะ
อุ้ยชิวาว่า ตอนนี้เจนจิอุ้มเป็น อะไรนะพันธุ์ไส้กรอกดัชชูนแล้วก็มีชิวาว่านะคะ
ดัชชุนค่ะชัดชุน
สายพันธุ์ไต้หวันเนอะจมูกเขาจะสั้นๆแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จำชื่อได้ไหมไอวี่จำชื่อเขา
จำได้ค่ะจำได้ทุกตัวมีชื่อทุกตัวตัวนี้ชื่อบูมบูมค่ะตัวนี้ชื่อเอมม่าค่ะทั้งสองตัวนี้เป็น
บูมบูม เอมม่า
Thailand Champ ทั้งคู่
ไทยแลนด์แชมป์ตัวที่อยู่บนตักเจนจิมีชื่ออะไรบ้างคะ
ตัวนี้ชื่อไมโลค่ะ
ตุน ชื่อน้องไมโลเป็นดัชชุนนะคะ
ใช่ตัวนี้ชื่อลูน่าค่ะ
ลูน่า
ลูน่าเป็นชิวาว่า
ชิวาว่า
อันนี้เอมม่าแล้วก็บูมบูมตัวนี้ชื่อวาซาบิเป็นคอกี้ค่ะตัวชาแนลเซอร์ชื่อมูตาค่ะ
มูตามูอ๋อมูนินกับมูตา
ใช่ เป็นพันธุ์เวสตี้ค่ะ
เวสตี้
พุดเดิ้ลสแตนดาร์ดชื่อเท็ดดี้ค่ะ
เท็ดดี้นะคะ
ถ้าเป็น Shetland Sheepdog สีขาวเมอร์ตัวนั้นชื่อว่าสโนวี่ค่ะ
สโนวี่นะคะ
อีกตัวหนึ่งชื่ออองตองค่ะ
อองตองชิวาว่าตัวนี้ล่ะคะหน้าแบนๆตัวนี้
จุ๊บ ตัวนี้ชื่อมาดามค่ะ
มาดา คือถ้าสมมุติใครที่แบบว่าเห็นแบบอยากลองมาทดลองเล่นสายพันธุ์ก่อนแบบอยากลอง โกลเด้นอยากลองพันธุ์คอกี้หรือว่าชิวาว่าก็สามารถมาลองที่นี่ได้
ใช่มาลองได้
และถ้าถูกใจก็แบบสามารถติดต่อได้ว่าอยากได้พันธุ์ไหนเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ตัวไหนเป็นตัวที่แสบที่สุด
ถ้าเป็นแสบสุดๆจริงๆก็เป็นตัวนี้ค่ะ West Highland White Terrier ตัวนี้จะค่อนข้างซนมากวิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เวสตี้
ใช่อันนี้เขาวิ่งจนเหนื่อยแหละ
จริงๆมูนินกับมูตานี่คือแสบมากเลยนะ
ใช่แต่ว่าเขาจะนิสัยคนละแบบคือหน้าตาคล้ายกันแต่ว่านิสัยคนละขั้วก็เลยชื่อมูนินมูตาค่ะ
ทำไมนิสัยคนละขั้วอยากรู้
เพราะว่าคนนี้ค่ะเขาจะเป็นค่อนข้างแสบแล้วก็เป็นตัวของตัวเองใช่แต่ว่าคนนี้จะเป็นสายอ้อน soft
เหมือนกีสโมเลยขอ
<laughs> สู่ขอ
จริงๆสัญญานะว่าจะให้เป็นเมียกิสโม สัญญา
<laughs> ได้ค่ะ
แล้ว หมามองเลยแบบแหกปากทำไม นี่ตลกมาก เธอ
คนนี้เป็นแฟนคลับเยอะสุด
ชื่ออ๋อนี่แฟนคลับเยอะสุดชื่ออะไรนะคะขออีกรอบ
ชื่อน้องแปะกวยค่ะตัวนี้
น้องแปะกวยชื่อเหมาะกับหน้ามากนุ่มๆนิ่มๆย้อยๆหน่อยเนาะ
เขาชอบทำหน้า แปะกวยจะหน้าตาเหมือนเศร้าตลอดเวลา
อ๋อ โอ้ยเพิ่มตลอดเวลาอันนี้กี่ขวบแล้วคะน่ารักจังเลยอะ
ประมาณขวบครึ่งค่ะตัวนี้
ขวบครึ่ง ตอนนี้เรามาพูดถึงสายประกวดดีกว่า เพราะว่าที่นี่เป็น breeder แบบว่าสุดปังสุดเก๋เต็มผนังเลย
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
อยากจะเห็นตัวที่ได้รางวัลจังเลย ตัวที่แบบ
ได้
โห peak ที่สุดของที่นี่
ได้ค่ะ
เอามาโชว์หน่อยได้ไหม
ได้ค่ะเดี๋ยววันนี้มี handler professional มาจูงให้ดูเลย
โอเค เดี๋ยวไปดูกันค่ะ และนี่ก็คือ แอชตัน อะไรแอชตันแอชตัน แอชตันนะคะ เป็นแชมป์ของที่นี่นั่นเองนะคะแล้วก็
ใช่ค่ะเป็นพ่อพันธุ์หลัก
พรพ่อพานแล้วก็นี่ก็คือ handler ประจำที่นี่ชื่อพี่อะไรนะคะ
ชื่อเอก
ชื่อพี่เอค่ะ
พี่เอกเล่าถึงตัวนี้หน่อยค่ะ
ครับ
ตอนเขาประกวดคือเขาได้รางวัลอะไรมาบ้างคะ
ก็คือได้เป็นแชมป์ประเทศไทยค่ะตอนนี้ก็คือจบแชมป์ประเทศไทยแล้วก็มาเป็นพ่อพันธุ์ประจำฟาร์มใช่ก็คือ
แชมป์
ที่ฟาร์มก็จะขายจำหน่ายเป็นลูกของตัวนี้อย่างเงี้ยค่ะพ่อของแอสตันนะคะเป็นแชมป์อันดับหนึ่งของอเมริกาเลย
คือเป็นแชมป์แชมป์
ใช่ ใช่ก็คือสายเขาเป็นสายอเมริกาทั้งสายแต่ว่าเกาหลีเขานำไป breed แล้วเราก็ไปนี่ต่อมาอีกทีหนึ่ง
ค่ะ อยากทราบว่ามาตรฐานสายพันธุ์ของเขาที่จะต้องดูสวยงามที่ชนะการประกวดนี่มันคืออะไรบ้างคะพี่เอกแนะนำ
หนึ่งแล้วนะครับสำหรับโกลเด้นเนี่ยหนึ่งต้องเป็นเรื่องขน
ขนค่ะ
ใช่ครับเพราะว่าแอสตันมีขนที่ยาว
ยาวนุ่มฟู
ยาวแล้วก็นุ่มฟูแล้วก็เรื่องของการวิ่งเพราะว่าโกลเด้นเนี่ยครับเป็นสุนัขที่จะต้องแบบว่าเหมือนออกไปล่าสัตว์อย่างเงี้ยครับเขามีการวิ่งที่เร็วแต่ว่านิ่ม
อ่ะ ค่ะ อืม นิ่ม
ใช่ครับใช่อันนี้ก็เลยเป็นจุดเด่นของเขาแล้วก็บวกกับที่เขามีสายเลือดที่ดีด้วยอะครับเขาก็เลยได้ทุกอย่างมาจากบรรพบุรุษ
แล้ว ค่ะ ค่ะแล้วก็โหลกหรือหูหรือหน้าตาของเขาคือมันต้องเป็นยังไงคะถึงจะแบบ
กะโหลกของเขานะครับก็ต้องมีความกว้างของกะโหลกนะครับแล้วก็มีตาที่เป็น almond shape แล้วก็ควรที่จะมีฟันที่สบนะครับ
almond shape จะยาวๆหน่อย สวยงาม
อันนี้เขาเรียกว่า scissor bite นะครับไม่ควรที่จะแบบ
ค่ะ
over bite หรือว่า under bite นะครับแล้วก็มีหน้าอกที่ใหญ่หน่อยนะครับก็คือเวลาที่หน้าอกใหญ่นะครับขามันจะตรง
อื ม อ่า
แต่ถ้าเกิดหน้าอกลีบขามันก็จะเปิดออกอันนี้คือข้อสำคัญของสายพันธุ์เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
อ่า
แล้วก็หางของเขาก็จะ
สะบัด
แกว่งตลอดเวลา
ทำไมอะคะทำไมแบบ
เพราะว่ามันเหมือนกับว่ามันเป็นสุนัขที่แบบว่าเหมือน
ร่าเริงเนอะมันเป็นสุนัขที่แสดงถึงความ friendly
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
ให้คุณไอวี่ฝาก Bangkok Dog Cafe หน่อยค่ะ แล้วก็ฝากฟาร์มที่นี่ค่ะ
ค่ะ ก็คือBangkok Dog Cafe คาเฟ่ฟาร์มหมานะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกค่ะ ย่านบางแคกรุงเทพค่ะ เดินทางสะดวกมากๆ แล้วก็ติดกับรถไฟฟ้า MRT หลักสองด้วย ประมาณ 5 นาทีเองก็คือสะดวกมาก แล้วก็มีที่จอดรถติดถนนร้านเห็นร้านง่ายแน่นอน แล้วก็ที่คาเฟ่นะคะ มีฟาร์มสุนัขด้วยทำสุนัข 3 สายพันธุ์ คือโกลเด้นเชิวาแล้วก็คอกี้ค่ะ ตอนนี้มีลูกสุนัขทุกสายพันธุ์สามารถสอบถามเข้ามาได้ เปิดวันอังคารจนถึงวันอาทิตย์นะคะ หยุดทุกวันจันทร์ 11โมงครึ่งถึง 2 ทุ่มทุกวันค่ะ
ที่ Bangkok Dog Cafe อย่างที่บอกเขาเป็นคาเฟ่เนอะที่นี่มีทั้งอาหารและน้ำด้วยไอวี่จัดให้พี่จิหรือยัง
ใช่ค่ะ จัดเรียบร้อยแล้วค่ะ
เยอะหรือเปล่า
เยอะพอถ้าสมมติว่าเล่นแล้วเนี่ยหายเหนื่อยแน่นอน
แน่นอนใช่ไหมจันจิกินเยอะกว่าโกลเด้นอีกนะ
ใช่ <laughs> โอ้
โอ้ แต่ว่าโกลเด้นกินเยอะมาก
ได้เลยค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูอาหารในส่วนของคาเฟ่กันนะคะ วันนี้ขอบคุณพี่เอกน้องไอวี่มากๆเลยค่ะ
ค่ะ
และทั้งหมดนี้นะคะคือเมนู signature ที่คุณไอวี่จัดมาให้จันจิทั้งหมดนี่เลยนะคะนี่นะคะ แกงส้มไข่ชะอมกุ้งนั่นเองค่ะ แล้วก็มีเห็ดเข็มทองกับพล่ากุ้งนะคะสปาเกตตี้คาโบนาร่าค่ะ แล้วก็นี่นะคะ หมูสามชั้นทอดน้ำปลาค่ะ และนี่นะคะก็เป็นสลัดกุ้งทอดค่ะ กินเลยละกัน มีเพื่อนหลายคนบอกว่าเฮ้ยนี่บ้านแกเป็นสวนสัตว์หรอทำไมมีหมาแมวมีทั้งนกมีทั้งเต่ามีเยอะแยะขนาดนั้น เยอะมากแต่มันก็ยังไม่ถึงเป็นสวนสัตว์หรอกค่ะยังได้อีกเอาตัวนี้กลับไปได้อีกอย่าล้อเล่นแต่อีกคนนะคะสาวน้อยเท่ร้องเพลงเพราะเขาสู้จันจิได้ค่ะ นี่ไงนี่ไงอยากรู้เลยเหรอลูก เขาชื่อว่าน้องนนนี่พิชาพรนั่นเองนะคะเขาเลี้ยงทั้งสุนัขแมวกระต่าย อะไรลูก มีหนูด้วยเหรอหนูอยากกลับบ้านด้วยเหรอจะมากมายวาไรตี้ขนาดไหนไปดูกันได้เลยนะคะกับน้องนนนี่ในช่วงคู่หูคนดังค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านอาหารเดอะการ์เด้นนะคะ วันนี้เราพาน้องๆมาเดินเล่นแล้วก็มาหาอะไรกิน ใช่ไหม ใช่ไหม ดูเด็กๆสองตัวนี่อายเด็กๆสองตัวตื่นเต้นตื่นเต้นโอ้ยตื่นเต้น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  พอแล้วพอแล้ว
สวัสดีค่ะ ชื่อนนนี่นะคะ นนนี่พิชาพรเกิดพันธ์ค่ะ เป็นอินฟลูเอนเซอร์ค่ะ อันนี้กาโน่นะคะที่ใหญ่สุดเลย อันนี้เดอร์ตี้เป็นชิวาวา teacup ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นชื่อเปโซนะคะ แล้วก็อันนี้คาปู แล้วก็อันนี้ชื่อโอเลี้ยง คือนางมีความเป็นแมวจรอะตอนนั้นนึกไม่ออกแล้วว่าแบบมันจะมีชื่อกาแฟอะไรได้อีก ก็เลยแบบ เอ้ย โอเลี้ยงก็ได้นะ กับอีกอย่างหนึ่งคือที่พ่อชอบล้อช่วงแรกๆที่ตั้งชื่อนี้ให้ป้าบอกโอเลี้ยงไม่ได้มาจากกาแฟนะ โอเลี้ยงมาจากโอเคเลี้ยง โอเคยอมเลี้ยงแล้วเลยอะ ถ้านับเป็นสุนัขเนาะตัวนี้จะเป็นตัวแรกที่ได้มา ตอนนั้นประมาณ 2 ปีที่แล้วเพิ่งกลับมาจากแคนาดาค่ะ แล้วตอนนั้นมหาลัยก็ยังไม่มีที่เรียนเคว้งแล้วก็เหงา แล้วแบบด้วยความที่ว่าอยากเลี้ยงหมามานานมากแล้ว ก็เลยคุยกับคุณแม่แล้วก็ได้น้องมา ส่วนเดอร์ตี้กับเปโต้เป็นพี่น้องกันค่ะ แล้ว มีวันหนึ่งร้านที่ซื้อกาโน่ค่ะเขาทักมาบอกว่าหมาของเขาเองอ่ะออกลูก แล้วเขาบอกว่าเห็นเราเลี้ยงดี ก็เลยแบบมาถามดูว่าแบบสนใจไหมอะไรเงี้ย ก็เลยแบบอ่ะได้เอามาเลี้ยงก็ได้อ่ะเพราะว่าเราก็เลี้ยงอยู่แล้วแล้วเราก็กลัวโน่เหงาเพราะบางทีอ่ะเราไม่ค่อยได้อยู่กับเขาอะไรเงี้ยค่ะ ส่วนโอเลี้ยงนับว่าเป็นเรื่องบังเอิญดีกว่าเพราะว่าวันนั้นอยู่ดีๆแม่ก็รถยางแตกแล้วเหมือนกับก็เลยแวะเหมือนเป็น feel เหมือนปั๊มที่มีไอ้ที่ซ่อมยางรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เจอมันอยู่ในกล่องพนักงานนะคะก็ถามว่าแบบมีแม่แมวมาคลอดลูกทิ้งไว้ เอาไปเลี้ยงไหมตอนนั้น กลัวป๊าป๊าเหงา <laughs> ก็เลยเอามาเรามาตั้งชื่อว่าโอเลี้ยง <laughs> ตอนนี้ก็อายุขวบหนึ่งแล้ว กาโน่อย่างเงี้ยค่ะช่วงแรกๆที่เขามาเขายังไม่มี2ตัวนี้เนาะเขามีแต่กระต่ายเขาก็จะติดนิสัยกระต่ายมาบางทีเวลาเขาแบบดีใจมากๆหรือตื่นเต้นมากๆเขาจะชอบพับหูไปข้างหลังเหมือนดูดนิสัยกันมาคือเขารู้เรื่องนะเวลาเรียกเขาเวลาให้เขาทำอะไรอ่ะเขารู้เรื่องบอกเขาเขารู้เรื่องหมดเลยแต่อยู่ที่ว่าเขาจะทำหรือไม่ทำมองห่านอยู่ตอนนี้ไอ้มองหงอยู่เธอสนใจแต่หงอ่ะเธอไม่สนใจฉันเลยใช่ไหม ใช่ไหม นะครับนะครับจุ๊บเป็น สองตัวนี้เป็นพี่น้องกันแต่นิสัยต่างกันแบบ คนละขั้วเลยเนี่ยนิ่งเรียบร้อยวันวันเอื่อยนอนอย่างเดียวส่วนตัวเนี้ยดีดตลอดเวลาเจออะไรก็ดีดเห็นนู่นก็ดีดเห็นนี่ก็ดีดอ่ะมีคนเดินมาหามีคนจะเล่นด้วยกระต่ายคือจริงๆก่อนหน้านี้มี2ตัวแต่ว่าน้องอีกตัวเพิ่งเสียไปเมื่อไม่กี่เดือนนี้เองค่ะเพราะว่าน้องติดเชื้อโปรโตซัวแต่พอเขาเสียไปนิ่งขึ้นมีความนิ่งขึ้นมีความแบบเหมือนเก็บตัว ทำไมถึงคิดว่าเขาจะอยู่ร่วมกันได้ใช่ไหมคะความแบบต่างสปีชีส์กันขนาดนี้ดูจากนิสัยเขาคนแรกเลยค่ะเพราะว่าตัวเนี้ยถือว่าเป็นพี่ใหญ่สุดในบ้านเวลาพาไปเดินเล่นแล้วเขาเจอแมวเจอสัตว์ตัวอื่นเงี้ยเขามีพฤติกรรมยังไงก็ลองสังเกตมาแล้วก็พอตอนที่ตัดสินใจว่าจะเลี้ยงเราก็เลยเหมือนแบบ confirm ว่าแบบเอ้ยอยู่ได้แล้ววันแรกที่เอาน้องเข้ามาค่ะเราก็เอามาบอกเขาว่าแบบนี่น้องนะอย่างเงี้ยอย่าทำน้องอย่า กัดน้องแล้วก็ตอนนี้น้องยังเด็กเดี๋ยวถ้าแบบวันหนึ่งน้องโตขึ้นแล้วพี่จะให้เล่นกันซึ่งวันแรกที่มาแล้วน้องอ่ะหนูป้อนนมน้องอยู่ เขามาเดินดมแล้วก็มานอนข้างน้องเราก็เลยแบบ โอเคได้แล้วล่ะไม่น่ามีปัญหาอะไรบอกอะไรเขารู้หมดใช่ไหมแค่แบบไม่สนใจตอนนี้ไม่สนใจอยู่ บางทีเรามีเรื่องเครียดมากเงี้ยเราร้องไห้ เขาวิ่งมาหานะ แล้วเขามาเลียน้ำตาให้ มีเขาอยู่แล้วมันดีมากเลยอย่างเงี้ย แทบทุกตัวมีผลกับการใช้ชีวิตของหนูหมดเลยอย่างเงี้ยแบบในด้านแบบการให้กำลังใจในการทำงานนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบเคยชอบเพื่อนคนหนึ่งแล้ว ตอนนั้นไม่รู้จะเข้าหายังไง แล้วเขาดันเลี้ยงหมาเหมือนกันเขาอยากเจอไอ้นี่เขาก็เลยทักเรามาว่าแบบนัดเจอได้ไหมอยากเจอไอ้นี่ก็เลยได้เจอกันแล้วตอนนั้นก็ได้คุยกันอยู่ช่วงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบ หมามันก็สื่อรักได้วะ ใครที่กำลังแบบเลี้ยงสัตว์อยู่นะคะก็อยากให้เวลาเขาให้เยอะๆอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาก็เห็นเราเป็นเจ้าของอะเนาะเขาก็รักเราแค่คนเดียวอย่างเงี้ยเขาก็คงไม่ได้อยากไปอยู่กับคนอื่นเขาก็คงไม่ได้อยากไปเล่นกับคนอื่นมากเงี้ยสุดท้ายเขาก็แค่อยากอยู่กับเจ้าของเขาเขาอยากอยู่กับคนที่เขารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้เวลาเขาให้เยอะๆดูแลเอาใจใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ติดตามผลงานได้ที่ทาง Instagram ค่ะก็จะเป็น nonnie_pk เลยค่ะแล้วก็ฝากแบรนด์เสื้อผ้า Dicfex ด้วยนะคะสามารถ search ได้ใน Instagram เลยค่ะ dec.fex ค่ะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
นี่นะคะคือน้องสโนวี่แล้วก็น้องอองตองนะคะ ซึ่งอยู่ที่ Bangkok Dog Cafe อยากมาเล่นกับเขาก็ได้นะคะ เขาเป็นสุนัขสายพันธุ์ Shetland Sheepdog หรือว่าเชลตี้นั่นเองค่ะ ซึ่งทั้งสองตัวนี้นะคะมาจากฟาร์มบาดอตก้านั่นเองค่ะจันจิจะพาทุกคนนะคะไปทำความรู้จักกับฟาร์มนี้นะคะ เพราะว่าเขามีประสบการณ์ความเชี่ยวชาญในสุนัขสายพันธุ์เชลตี้มานานแล้วค่ะ ซึ่งจันจิไม่ได้ไปเองนะคะจันจิจะส่งน้องหมอโอ๊ตจากโครงการหมอหมาใจหล่อส่งต่อความรักให้หมาจร ไปพูดคุยกับฟาร์มนี้นะคะ ในช่วง My Pet My Fam กับฟาร์มบาดอตก้าค่ะ
พี่จันจิและคุณผู้ชมทราบไหมครับว่าน้องสุนัขพันธุ์นี้ครับฉลาดเป็นอันดับที่ 6 ของโลกเลยนะครับ วันนี้ครับผมหมอโอ๊ตนะครับจะรับหน้าที่พาทุกคนนะครับมาทำความรู้จักกับสุนัขพันธุ์นี้ให้มากขึ้นครับ ที่ฟาร์ม Bardotga Shetland Sheepdog ครับ อยากจะให้พี่โอรบกวนช่วยแนะนำฟาร์มหน่อยครับผม
ตั้งแต่สมัยเรียนหนังสืออยู่ที่สหรัฐอเมริกาก็คือชอบสุนัขพันธุ์ Shetland Sheepdog แล้วก็เห็นความสวยงามในตอนนั้นแต่ว่า ก็ยังไม่ได้มีจังหวะที่จะนำมาเลี้ยง เสร็จแล้วพอกลับมาอาศัยอยู่ที่ประเทศไทยอะค่ะก็สนใจแล้วก็เริ่มศึกษาแล้วก็หาน้องมาเลี้ยง
แล้วก็มีจำนวนน้องหมาตอนนี้เท่าไหร่ละครับ
ตอนนี้นะคะมีอยู่ประมาณ 50 กว่าตัวค่ะ
ถ้าเกิดอยากจะรบกวนให้พี่โอช่วยอธิบายลักษณะ นิสัยของน้อง
น้องเชลตี้นะคะก็อย่างที่เห็นเลยเป็นสุนัขขนยาว double coat แล้วก็ความฉลาดเป็นอันดับ
ครับ
6 ของโลก สุนัขพันธุ์นี้นอกจากจะสวยงามแล้วเนี่ยเราก็ยังสามารถฝึกไปแข่งกีฬาสปอร์ตระดับโลกได้ด้วยอย่างเช่นแข่งกีฬา agility obedience ประมาณนั้นนะคะ
สำหรับผู้ที่กำลังสนใจเลี้ยงน้องเชลตี้อยู่ครับอาจจะต้องเป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์แบบมีเวลาว่างบ้างครับเพราะว่าน้องเนี่ยชอบที่จะใช้ชีวิตอยู่กับเจ้าของของตัวเองครับอาจจะต้องเล่นกับเขาบ้างแปรงขนให้เขาบ้างเนื่องจากน้องเขาเป็นหมาสายพันธุ์ที่มีขน2ชั้นครับการแปรงขนก็เป็นเรื่องที่สำคัญครับ แล้วในบาราก้าเนี่ยครับพี่โอมีการทำความสะอาดคอกดูแลน้องๆยังไงบ้างครับ
พี่เลี้ยงอะค่ะก็จะพาน้องออกมาออกกำลังกายแล้วก็จากนั้นก็
ครับ
ทำความสะอาดห้องวันละ3ครั้งแล้วก็มีการปล่อยน้องตอน6โมงเช้าตอนเที่ยง5โมงเย็นและ4ทุ่มค่ะเป็นสุนัขประกวดอะค่ะก็จะมีการแยกเพื่อดูแลขนเป็นพิเศษค่ะแล้วก็มีการแบบว่าบำรุงวิตามินแล้วก็สุนัขที่เป็น agility ก็เหมือนกันค่ะสุนัขที่เป็น agility ก็จะมีการดูแลต่างกันออกไปอีกก็คือเป็นสุนัขกีฬา อาหารการกินก็จะแตกต่างกันออกไป พวกนี้ก็จะต้องแบบทานเมื่อฝึก แล้วก็มีการฝึกซ้อมอย่างสม่ำเสมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนของอาหารของน้องเชตแลนด์เนี่ยครับ
ค่ะเชลตี้นะคะก็เป็นสุนัขพันธุ์ไซส์กลาง แรกเกิดก็จะทานนมแม่จากนั้นนะคะพอหย่านมแม่เสร็จก็อาจจะให้เป็นอาหารลูกสุนัข
ครับ
ซึ่งอาหารลูกสุนัขในช่วงแรกอะค่ะก็จะมีโปรตีนที่ค่อนข้างกลางๆ หลักๆเลยน้องเป็นหมาพันขนนะคะก็ต้องใช้ น้ำมันปลา
ครับผม
มาช่วยเสริมในการบำรุงขนให้ดีขึ้นประมาณนี้ค่ะแล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ
ครับ ครับ
เพื่อไม่ให้น้องอ้วน
ก็ดูแลเหมือนคนเลยใช่ไหมครับเน้นไปเรื่องอาหารเพื่อจะได้มีสุขภาพดีที่ยั่งยืน
ใช่ใช่ค่ะก็ you are what you eat อะค่ะ
ฮะ
ก็คือน้องหมาจะสวยยังไงก็แล้วแต่ก็คือสิ่งที่กินเข้าไปแล้วก็ show up ออกมา
อาหารที่ดีครับก็จะต้องมีสารอาหารที่ครบถ้วนครับและก็เป็นประโยชน์อย่างเช่น Jerhigh มอสูตร grain free ครับนอกจากจะลดอาการแพ้ได้เพราะว่าเป็นสูตร grain free แล้วเนี่ยยังมีสารอาหารที่ครบถ้วนด้วยเช่นมีคอลลาเจนครับช่วยในเรื่องของข้อต่อครับมีน้ำมันปลาที่ช่วยในเรื่องของขนสวยเหมาะสำหรับขน2ชั้นอย่างน้องเชลตี้มากๆเลยครับ อยากให้พี่โอช่วยอธิบายเรื่องสีของน้องดราก้อนหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะก็อันนี้เป็นสี tricolor นะคะลักษณะของสี
ครับผม
tricolor ก็จะเป็นสีดำแล้วก็มีสีน้ำตาลหรือสีแทนนะคะที่คิ้วหรือว่าที่ปากแล้วก็มีที่ข้างขา
ฮะ ครับผม
ที่สังเกตง่ายๆนะคะก็ เป็นสีที่นิยมอีกสีหนึ่ง
ครับ
ในประเทศไทยจะบอกได้ว่าเป็นสีที่โอ๋ชอบที่สุด แต่ว่า มีสีที่ลูกค้าชอบมากกว่านี้อีกนิดนึงเดี๋ยวอาจจะแนะนำให้ดู
คือให้ อันนี้เป็นสีเซเบิล
Sable
ครับ
ค่ะก็คือสีน้ำตาลเป็นสีที่ฮิตมาก เลยและเป็นสีที่คลาสสิกตลอดกาล
อ๋อ
ก็คือสี sable
แต่น้องคนนี้เขาดูแบบว่า
อันนี้ก็คือโบกอมค่ะ
น้องโบกอม
ใช่ค่ะเป็น พ่อพันธุ์หลัก import มาจากเกาหลี
ครับ ช่วยแนะนำวิธีการเลือกลูกสุนัขหน่อยครับ
ค่ะอย่างแรกเลยนะคะก็เราก็ต้องสืบประวัติพ่อแม่ก่อนหน้าตาเป็นยังไงแม่หน้าตาเป็นยังไงสัดส่วนเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นเบื้องต้นว่าสุนัขที่เราได้เนี่ยก็จะไม่ค่อยหนีพ่อแม่ไปสักเท่าไหร่นักค่ะแล้วทีนี้ก็เจาะลงมาอีกว่าแต่ละตัวเนี่ยค่ะหน้าตาเป็นยังไง
ครับ ครับผม
marking เป็นยังไงอันนี้ก็เป็น
ครับ
รสนิยมของแต่ละท่านแล้ว
ใครก็ตามที่กำลังมองหาน้องเชลตี้ไปเลี้ยงนะครับแต่จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องเป็นเชลตี้ครับจะเป็นสุนัขหรือเป็นน้องแมวพันธุ์ไหนก็ตามครับควรพาไปตรวจสุขภาพก่อนครับเพื่อที่เราจะได้รู้ สุขภาพเบื้องต้นของน้องนะครับวางโปรแกรมวัคซีนวางโปรแกรมเห็บหมัดเพราะการดูแลที่ดีครับจะเป็นรากฐานของสุขภาพที่ดีในอนาคตได้ครับ อยากให้พี่โอรบกวนช่วยฝากฟาร์มสักนิดนึงครับผม
ได้ค่ะอูก็ขอฝากฟาร์ม Bardotga นะคะแล้วก็น้อง Shetland Sheepdog หรือเชลตี้เนี่ยค่ะสุนัขที่ขี้เล่นแล้วก็ฝึกง่ายแล้วแถมฉลาดระดับโลกขนาดนี้ค่ะถ้ามีคำถามสงสัยหรือข้อข้องใจเกี่ยวกับสายพันธุ์นะคะก็สามารถ คลิกเข้ามาที่เพจ Bardotga หรือว่าที่ฟาร์ม Bardotga IG ได้เลยค่ะทางเรายินดีตอบคำถามแล้วก็ให้ความรู้แก่ผู้ที่สนใจทุกท่านค่ะ
ครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับความวาไรตี้กับสุนัขหลากหลายสายพันธุ์ที่จินำมาฝากเพื่อนๆ Pet Lover by Jerhigh ทุกคนต้องชอบมากๆแน่ๆเลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะจินจีขอตัวลาไปก่อนนะคะ พร้อมกับดาวเด่นของที่นี่ค่ะ น้องแปะก๊วยและน้องเอมม่าค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่กว่าจะ
อนาคตค่อยว่ากันเนอะอยากเลี้ยงโกลเด้น
เอาไปเลย
หมาที่บ้าน ด่า